คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ lsm99 ครับอยู่ในโหมดของเกมยิงปลาครับแล้วเข้ามาที่ค่ายเกม KA Gaming นะครับ KA Gaming วันนี้ผมจะไปที่ห้องไหนดีห้องบอลครับห้องบอลนะสายขวาระวังนะครับอย่าเอาตำแหน่งยิงเราไปโดนนะ นี่ครับปลาหมึกมาพอดีเลยเนาะเอามา118 บาทนะ มาทำไม118 บาทนะ โถเอ้ย มา ครับมาครับมาครับ เอาวานมาครับวาน เอาหมึกดีกว่าเอาวานตายพอดีเลยนะ หมึกไปครับ1 บาทครับไปครับ อ๋อ อะไรอ่ะ โอ้ย ยังไงพี่หมึก ยังไง แม่ ว่าจะตายได้นะ โอ้โห ไม่ เก็บได้หมดนะครับเก็บได้หมดปลามาแล้วครับปลามาแล้วเริ่มมาแล้ว มาครับ มา ไปครับมาครับ มาครับไปครับ ไปครับ ปลาปริญญาไม่ได้ตัวเนี้ยเหมือนเลยเนี่ยมีหงอนเนี่ย มันมีไฟด้วยนะมีทิ้งถ่วงไฟด้วยมีหงอนไฟนะ ไอโลมาครับโลมามาแล้วนางเงือกนี่สวยนะนางเงือกเขาทำได้สวยมากเลยนะ แหมกระดึบกระดึบกระดึบ นะครับถุงถัง ครับถังผมเนี่ยเอาถังไงผมล็อกถังไง ตุ้มตุ้มโอ้ยตกใจหมด แล้วตกใจทุกทีไป ไปครับยิงไป ไฟฟ้า แมงกะพรุนไฟฟ้าโอ้ยนี่50 บาทนะ แมงกะพรุนไฟฟ้านางเงือกครับนางเงือก นี่ ไปครับ ตอนเนี้ยนะผมจะบอกได้เลยว่า มันไม่รู้จะทำยังไงแล้วตอนนี้นะ มานั่น4 บาทได้116 บาทนะ ปลาหมึกมาครับปลาหมึกมา ปลาหมึกมาแล้วครับ เรียบร้อยได้มาแล้ว552 บาทมันต้องแบบนี้นะ เรือก็มาครับเรือก็มาครับเรือมาแล้วเรือมาแล้ว นะเรือมาแล้วครับ เรือจะได้เท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันนะ เรือมาได้เท่าไหร่ ยิงไปเลย4 บาทกับเรือ400ครับตอนนี้ครับ400 300ครับ200จะมีทุนยิงต่อไหมนะ ไม่มีทุนยิงต่อนะเอ้ามีทุนยิงต่อครับไปที่ปลาหมึกเลย ทิ้งเลยครับ8 บาท มาครับ อีกทีไหม อีกทีไหม เห็นกันแล้วนะเรียบร้อยครับ1,500โอ้ยเฝ้าลุ้นใจหายใจคว่ำเนาะ อย่างน้อยก็ได้มานะ1,600แล้วเอา1,600แล้ว1,600แล้วเท่าไหร่เอา1,700ไปแล้วเอา โอเคนะครับวันนี้บวกมา728 บาทนะครับถือว่าบวกไปแล้วนะครับ55นะครับบวกไปแล้ว1,728 บาทหรือว่าบวกมา728 บาทนะครับเราก็จะประมาณนี้นะครับเทได้เททิ้งได้ทิ้งคือวัดใจกันไปเลยนะวันนี้กดถูกใจกด Subscribe กันด้วยนะครับหรือว่าจะมาคลิกที่ใต้คลิปนี้ได้นะครับใต้คลิปนี้มีลิงก์ให้เรากดดูเข้าไปดูเข้าไปเล่นกันนะครับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ลาไปที่ยอด 1,728 บาทสวัสดีครับ